แม่ผ้า
ปกป้องไปเก็บเดี๋ยวพี่หอม
แต่มันเริ่มไม่ถนัดพอวางกลวยอ่ะ
เหรอ
พอวางกลวยมันวางไม่ถนัดเลยเพราะว่ามือหนูมันติดล็อกอันนี้อยู่
เอาละ ก็เอาออกก่อน
อ่ะใส่ไว้
วางไว้
จริงๆก็ใส่ง่ายเลย
ไปวางตรงกลางเส้นนั้นสิ เดี๋ยวมันเกะกะเขาไปอีก ตรงกลางอ่ะเส้นนั่นแหละนั่นแหละ ให้วางไปเลย ไม่ต้องวัดขนาดนั้นหรอก ก้าวใหญ่ๆสิลูกข้าวหอม มันใหญ่ไปเหรอ
มันยาว
วันนี้ซื้ออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์กันล้มนะคะ safety หน่อย สั่งจาก Lazada ค่ะ ง่ายๆ เหลือแต่หมวกค่ะ หมวกยังไม่ได้มา มาตอนนี้มาปอกเข่าปอกข้อศอกแล้วก็ แขนค่ะ นี่ ป้องกันไว้ก่อน safety ไว้ก่อนนะคะ เล่นกีฬานี้อันตรายค่ะ เพิ่งมาส่งวันนี้เลย กับอะไรนะ เนี่ย กลวยเนาะ กลวยเล็ก กลวยสีเนี่ย เขาสั่งเองเขากดเองเขาค่ะ แล้วพอมาถึงแม่จ่ายตังค์ให้หน่อย <laughs> แม่ก็ต้องจ่ายให้อย่างเดียว
แม่เล่นยากจังเลย
ก็ค่อยฝึกไปสิลูก
วัด
ไม่ได้ก็เล่นไปเลย เล่นยาวไปเลย
ยาก นิดนึง
เล่นท่าสวยมากนะคะข้าวหอม ปั๊มสวยท่าสวย เด็กหญิงชยานิดนะคะ สุดตาธิคุณ ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม อายุ2 ขวบนะคะ แต่อยู่ชั้นป.3 นะคะ ไม่ใช่2 ขวบพูดผิดโทษทีค่ะ8 ขวบ อายุ8 ขวบ แต่อยู่ป.3 ค่ะ อยู่โรงเรียนตินศิลป์เพชรบูรณ์ โรงเรียนอนุบาลตินศิลป์เพชรบูรณ์นะคะ น้องข้าวหอม จะชอบเล่นกีฬาประเภทแบบนี้ค่ะ
อีกแบบกว่า
ถ้าไปกวนนี่มันจะต่อยปาก มันก็จะต่อยปากต่อย แก้ม
อย่าไปใกล้มัน มันจะตอดเอา
มันจะไปใกล้ หอมมันจะพึ่งอะไรไม่รู้ ไม่
เล่นนะมันก็ไม่ถนัด
อย่านะอย่าไปใกล้นะอยู่ตรงไหนนั่นน่ะต่อหรือแตนไม่รู้น่ะ
ร้อนด้วยเนี่ยพอใส่เนี่ย
ต่อใจนอน
เนี่ยตัวอะไรน่ะเห็นไหมบินอยู่น่ะ
แม่
เนี่ยตัวอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย
แม่มันอึดอัด
นี่สแนปด้วย ท่าสวยจังเลยอะข้าวหอมอะ ท่าสวยแม่ชอบ โห ทำยังไง <laughs> ค่อยๆทำต้องให้มันหยุดนิ่งก่อน ที่
ย่าบิด
ช้าๆย่อบิด เอาใหม่
แล้วตอนนี้ผมกินคือ
ลองบิดแบบอยู่กับที่สรุป แล้วไม่ซ้อมบิดตอนอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ต้องนั้นอ่ะ ซ้อมให้หมุนได้องศาก่อนดิ มีสติด้วยนะใจเย็นๆหน้าน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องตัวน้อยมาแล้วนะคะตัวจิ๋วกว่าเขาเลยนะคะตัวนี้ นี่ดูน้องเล่นนะคะ นี่ ตัวเล็กกว่าเขาเลยนะคะน้อง นี่มากับคุณพ่อคุณพ่อยังไม่มา มาเล่นด้วยกันกับพ่อหอมทุกวันนะคะน้องคนนี้ อ๋ออันนี้ลูกสาวค่ะลูกสาวเล่นเก่งมากเลย ซื้อมาให้วันแรกก็เล่นเป็นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยพัฒนาท่าขึ้นมาให้มันสวยขึ้นเรื่อยๆประมาณ3 วันก็เริ่มท่าสวยขึ้นเรื่อยนะคะ อันนี้ซื้อมาน่าจะได้2 อาทิตย์ละ เล่นเก่งมาก อยากให้เพชรบูรณ์นะคะมีสนามที่แบบให้เล่นเซิร์ฟสเก็ตมากเลยค่ะ อยากให้มีแบบผู้สนับสนุนหรือว่า คนที่แบบว่ามีทุนนะคะมาลงทุนให้หน่อย ยอมเสียค่าเข้าค่ะเพื่อให้ลูกได้ฝึกฝนเนาะ
แม่ปั้นได้เจอกิ้งกือ
ไหนลูกเฮ้ยอย่าไปจับนะปกป้องไหน
นี่ นี่
กิ้งกือห้ามไปเข้าไปใกล้มันนะลูก
คือมันชอบลงไปตรงนี้จ้ะแม่
พอเย็นๆมาค่ำๆก็จะมีผู้ใหญ่มาเล่นเรื่อยๆแต่เราต้องรีบมาเล่นก่อน เพราะคนเยอะไม่ดี
ทำใจแล้ว
ฮะ
สิ่ง
นะดู
ใกล้แล้ว
ค่อยๆทำไป เออ แล้วก็หมุนกลับมาดิ
กลับมาไม่ได้
นะ
ตอนที่หนูเอ็นหลังเนี้ย
เออ
แม่กิ้งกือมันเหมือนเกมงูเดี๋ยวแม่คือมันเหมือนเกมงูอ่ะ
เออ
พี่จ๋า แม่
อะไรครับ
กิ้งกือมันเหมือนเกมงูอ่ะ
เหรอ
อืม นี่คือมันเหมือนเกมเลย
โอ้ใจเย็นๆลูกไม่เป็นไรเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเนาะ เออ แล้วก็ได้ค่อยๆทำไปลูก ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชิน เออ <laughs>
แม่ เขาต้องไปซื้อชานมไข่มุกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
แดดร้อนอยู่